เป็นใช่ไหมคะ โทรจากโรงพยาบาลเหรอคะ คุณเพิ่งเจาะน้ำตาค่ะ คุณเป็นคนไข้ที่จะมีอันดับแรก ไม่ทราบว่าจะเลื่อนมารับการผ่าตัดได้ไหมคะ
ฮัลโหล lifestyle by somsa เปลี่ยนมุมใหม่นะคะทีเนี้ย ทักทายรอบเย็นค่ะ จะมาคุยว่า
อารมณ์ดีขนาดนี้เจ้าหนี้ไม่มาแล้วเหรอ
จะมาคุย จะมาคุย อ่า จะมาคุยในที่นอนนะคะ เปล่าหรอกจัดฉากใหม่ จะทำใหม่ อันนี้ที่เฟอร์นิเจอร์ค่ะ จะมาคุยเรื่อง รู้สึกว่าจะสบายเกินไปไหมเนี่ย ช่างเย็บผ้าเนี่ย <laughs> และทีนี้จะมาคุยเรื่อง
ไปไปโรงพยาบาล
จะมาคุยเรื่องอัน
เคยไปบริจาค
ไม่รู้ว่าได้ยินชัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ จะมาคุยเรื่องอาหารก่อนนอน ทำยังไงจะผอมนะคะ <laughs> ทำยังไงจะผอมจะกินอะไรนะคะ
Check out our celebration of Taylor Swift's album Fearless, which is celebrating its
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
Listen to Taylor Swift's album.
อาหาร อาหารสิบอย่าง อาหารสิบอย่าง อาหารสิบอย่างที่แบบว่า ที่แก้อาการนอนไม่หลับ โอ้ย ยัง ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ มาจากร้านก็มาเปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดก็ทอกเลยค่ะ สุดยอดเลยอ่ะ คิดถึงแฟนคลับ แล้วลูกชายก็จะทำพายแอปเปิลให้กินก็รออยู่นี่แหละ ไม่รู้จะอ้วนหรือจะ แต่ว่าจะมาบอกทริคดีๆให้เพื่อนนะคะ อาหาร อาหารแก้อาการนอนไม่หลับ แถมกินแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ อืม นี่ ก็จะเป็นลักษณะ ชาร้อน ชาร้อนหนึ่งแก้ว ชาอุ่นๆ ชาอุ่นๆ สาวนอนไม่หลับ แต่ช่างชานี่ถ้าล้มหัวก็คือไปเลยแหละ และทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ ทานกล้วย กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า แล้วก็ หากลองท้องก่อนนอนกล้วยนะคะ <laughs> ผอมไหมคะ เนาะหน้าผอมเนาะ เนี่ยอาหารก่อนนอนนะคะ ยังไม่นอนค่ะ อันอัน ยังไม่นอนค่ะ พร้อมกับเพื่อนก่อนค่ะ กล้วย อาหารก่อนนอนนะก็จะมีกล้วย ชาร้อนๆ ทำให้สาวๆตื่นขึ้นมาก็จะหุ่นดีอะค่ะ
อืม
จะเข้ากล้องกับแม่เหรอ มา มา นี่ นี่ มา มา นี่ นี่คือลูกสาว มานี่ มาหาแม่มา มาเร็วๆ มา มา มานี่ แม่มีอะไรให้กินเร็วๆ มีหมาตัวหนึ่ง สิบห้าปีแล้วเด้ หมาพันธุ์เล็กๆนะ มาหาแม่มาเน็ตมาหาแม่มาเร็วๆ ห่วย เดี๋ยว
อืม
มีกล้วยมีน้ำอุ่นนะคะ อาหารก่อนนอน เป็นผลไม้แล้วมั้ง แต่ที่แน่ๆอย่าลืมชานะคะ
ทำไมเสียงเป็นไงอ๋อ
กดคอม ก็จะมีขนมปังหนึ่งแผ่น กล้วย เชอร์รี่ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีเชอร์รี่ก็กินแอปเปิ้ลนะคะเนี่ย อืม แล้วก็ เชอร์รี่หรือแอปเปิ้ล แล้วก็ เชอร์รี่และแอปเปิ้ล ชาดอกคาโมไมล์ คอนเฟลก คอนเฟลกนะคะ เนี่ย สาวๆลดหุ่นอย่างดีเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ป๊อปคอร์นไร้น้ำมัน ป๊อปคอร์นไร้น้ำมันนะคะ อีกประเภทหนึ่ง ป๊อปคอร์นไร้น้ำมัน ป๊อปคอร์นก็คือเมล็ดเมล็ดอ่าเมล็ดข้าวโพดนะคะ ชีสเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายชีสเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอย่ากินเยอะนะคะ ทานน้อยๆถ้าจะกินนะก่อนนอน บรอกโคลีบรอกโคลีด้วย แกงกะหรี่อินเดียอันนี้พูดถึงเลือกกินแต่ละอย่างนะคะแต่ว่าอันนี้คือแนะนำว่า จะกินอะไรก่อนนอนดีแต่ว่าก็ไล่ไล่อาหารที่จะกินก่อนนอนนะคะ dark dark chocolate ช็อกโกแลตสีดำอะค่ะแล้วก็ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ระหว่างแยกให้ออกระหว่างหลับสบายหลับง่ายกับหลับสบายเหล้าอาจจะมีฤทธิ์ทำให้คุณง่วงหลับไป แต่เป็นการหลับที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ แต่เป็นการหลับที่ไม่ได้คุณภาพเพราะหลังจากร่างกายที่คุณเผาผลาญพวกแอลกอฮอล์ไป สองหรือสาม ชั่วโมงจะเกิดการก่อกวนการนอนร่างกายจะไม่ได้ซ่อมแซมสังเกตว่ารู้สึกหลับหลับตื่นตื่นเหมือนสมองไม่ได้พัก นี่นะคะบางคนก็จะบอกว่ากินเหล้ากินเบียร์แล้วนอนหลับอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะ แกงกะหรี่อินเดีย dark chocolate เลือกกินนะคะ ว่าจะทานอะไรอย่างอย่างวันนี้ซันชาเอากล้วยกับแอปเปิ้ลค่ะ เนี่ย แล้วก็ อาหารที่ไม่ได้อ้วน หวาน สิ่งที่คุณทานเวลาคุณทานอาหารมื้อสุดท้ายของวันอย่าง ส่งผลมากต่อร่างกายเผาผลาญแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อของคุณ ถ้าคุณทานสิ่งที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมก็จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันนะคะ ก็จะมีกล้วย มีกล้วยแล้วก็ มีกล้วย มีแอปเปิ้ล แล้วก็ชา ก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็ อ่า ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นไร้น้ำมันนะคะ ก็คือ เป็นข้าวโพดอบแห้ง ไม่ใช่ทอดนะคะ นี่แหละค่ะ กินแล้วคุณสาวๆก็จะหุ่นดีนะคะ ให้ความรู้ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็กินกล้วยเยอะๆนะคะ แล้วก็กินกล้วยนะคะ กินกล้วยก่อนนอนจะทำให้ผอม แล้วก็ลุกไปเต้น เอาจังหวะอะไร ป๋าผัวสะบอ ป๋าสะบอ ป๋าสะบอ อาหารก่อนนอนนะสาวๆ แต่ว่าอันบอกเอาเอาเอามาอ่านให้ฟังได้ แต่ว่านี้ปฏิบัติไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะกินเยอะ <laughs>
โอ้ย เขาเอานิ้วเขานิ้วเขา
บ่แม่น อันแบบข่อยเนี่ยข่อยข่อยเอามาอ่านให้ฟังซื่อแต่เจ้าของน่ะเฮ็ดบ่ได้ก็ยังบอกแล้วว่าทำไม่ได้ นึกภาพไหม แข็งได้แต่เรื่องเนี่ยเขากล้ามเนื้อดีนะเนี่ยเขาบอกว่า อันไปหาหมอนะเขาบอกว่าไม่เคยเป็นอะไรสักทีหมออนามัยอ่ะ เนี่ยอยู่กับเขามายี่สิบห้าปีเขาบอกว่ายังไม่ได้ มันได้ยังไม่ได้เสียยาพาราให้สักเม็ดเนี่ยเขาเลยถามว่าดูแลตัวเองยังไง เห็นอย่างนี้นะคะสตรองนะคะบึกบักเนี่ยเห็นไหมนะคะในกล้ามเนื้อนะเนี่ยบึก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 เลยนะเนี่ยสตรองนะคะเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเอ่อผอมๆนี่นะคะเขาบอกว่า ของหุ่นเธอน่ะเหมือนอะไรนักรักบี้ ที่กล้ามเนื้อดีนะนะนักรักบี้ของ ของประเทศฝรั่งอ่ะของเขาแต่ละคนน้ำหนักห้าร้อยหกร้อยโลแต่นั่นมันคือกล้ามเนื้อดีเขาบอกอ่ะ อ่ะจริงๆอ่านะคะ เราเป็นคนกล้ามเนื้อดีปึ้ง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  <laughs> อ่าแต่ว่าไอไอไออันหนึ่งกินสองพักผ่อนสามอารมณ์นะคะคิดบวกให้เยอะๆค่ะบวกก็ชนเลยค่ะ <laughs> คิดบวกอย่างนี้นะคะชนเลยนะคะไม่ใช่คิดบวกอย่างนี้นะ ทุบเลยนะคะคิดบวก <laughs> อารมณ์ อารมณ์แล้วก็ อาหารแล้วก็การพักผ่อนนะคะออกกำลังกายก็มีนะคะ เห็นอย่างนี้กล้ามเนื้อดีนะคะ นะคะไม่ใช่ว่า อ่า แบบอ้วนแบบไม่ ไม่ไม่เบละนะคะอ้วนแบบแข็งปึ้งเลยนะคะเนี่ย สับไม่ลงเลยนะคะเนี่ย เรื่องเลยนะคะนี่อย่างนี้เลย นะคะ <laughs> อย่าบอกว่าอ้วนอ้วนแล้วสตรองนะคะ เนี่ย ทำประกันไว้สิบ สิบสิบเอ็ดปียังไม่ได้ไปขึ้น ทำแต่ฟันเนี่ย ยาพารายังไม่ไปเอาเขาสักทีนึงเนี่ย เขาบอก <laughs> ประกันสังคมเขาบอกว่าเป็นอ่านักประกันสังคมดีเด่นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ต่อไปไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือผ่านมาเนี่ย อ้วนแบบสตรองนะคะ
ติดโควิดกัน
อ่า เนี่ยอาหารหลักเนี่ย เนี่ย กินเข้าไป น่ะ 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 อืม อาหารก่อนนอน อย่าลืมนะคะ คิดบวกบวกปุ๊บเลยนะคะ หนึ่งคิดบวก สอง สองบิวอารมณ์แจ่มใส สามออกกำลังกายสี่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะคะ เอ่อทีนี้ก็จะไปเต้นให้เพื่อนดูที่ Facebook นะคะอันนี้คือในเพจนะคะ
หาช้อนหาจานเอาเสื่อมาปูกินข้าวหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวจะไปเต้นสักเพลงค่ะ อันนี้ในเพจจะจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์เรื่องเพลงเรื่องอะไรนะคะทำไมไม่มีในเพจเรื่อง เอ่อเพลงเรื่องอะไรก็คือเพจนี่ก็คือ ลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะไปก็จะไปทางเฟซ หน้าเฟซนะคะถ้าจะมีการออกกำลังกายหรือการเต้น นะคะ อย่าลืมนะคะเนี่ยกล้ามเนื้อดีนะคะปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะคะ ออกกำลังกายนะคะ อืม See you next to see you next clip อันนี้มาบอกอาหารก่อนนอนนะคะก็มีผลไม้มีแอปเปิลมีชาเขียวมี เอ่อ ชาร้อนๆนะคะ แล้วก็เอ่อ บ๊ายบายจ้ะ